ไป
ไป
จะตั้งเวรยาม
แยกกันไปเว้ย
ดูให้ดี คนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้า มันอาจจะมีศัตรูเล็ดลอดเข้ามาได้
ลุง ลุง
เอ้าตุ้มมงไอ้หนูมาไงเนี่ยลูก
มองหนูมาตามหาพ่อหนู
มาหาพ่อแล้วมาคนเดียวเหรอลูกเอาไปเข้าไปในกองค่ายก่อนขุนพล
ครับ
ขุนพลลองชัย
พ่อจ๋า
ตุ้มมงมายังไงเนี่ย
ตุ้มมง มาได้ยังไงเนี่ยลูก ตุ้มมงมาคนเดียวเหรอลูก
ตุ้มมงเห็นพ่อยังมีชีวิตอยู่ก็ร้องไห้
อยู่หน้ากองค่ายเนี่ย
ตุ้มมง แม่กาวินปล่อยให้ตุ้มมงมาได้ยังไงเนี่ยลูก นี่มันอะไรกัน ตุ้มมง ตุ้มมงมาได้ยังไงแล้ว แม่กาวินปล่อยให้ตุ้มมงมาหาพ่อได้ยังไงลูกนี่มันกลางสนามรบนะลูกมันอันตรายมากเลยนะลูกตุ้มมง
หนูตามหาแม่ไม่เจอพ่อหนูไปเจอน้องนอนอยู่คนเดียว หนูอุ้มน้องพอหนูอุ้มน้องหนูก็เจอกระดาษใบหนึ่งแล้วหนูก็หยิบกระดาษใบนั้นขึ้นมาอ่านพ่อ
ตุ้มมง
หนูหาแม่ไม่เจอหนูเจอแต่กระดาษใบนี้แล้วก็น้อง
แล้วหนู หยิบกระดาษไปนั้นขึ้นมาอ่านแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
ตุ้มมงอ่านได้ใจความอะไรบ้างลูก
อ่านไม่ออก
ไอ้หนูตุ้มมงเอากระดาษมาไหมลูก
เอามาครับ
เอามาก็ให้พ่อเขาไหมลูกไปพ่อจะได้อ่านจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
ลุงให้พ่อ
หนูก็ให้ดีนะใกล้ๆนะ
ลุงให้ที
หนูก็ให้ทีนะใกล้ๆเนี่ย
ลุงให้ที
มึงเป็นตัวส้นตีนแต่เด็กนะ
ได้ลูก เดี๋ยวพ่ออ่านเองนะลูกนะตุ้มมง ตุ้มมง กาวิน
คุณพลเริงชัยรู้ข้อความในจดหมาย ที่กาวินเขียนทิ้งไว้
อ่านจดหมาย แล้วใจเสีย เมื่อรู้ ว่าเมียหนีไกล ผัวทำผิดเธอไม่ให้ อภัย เมียกลับมานาย หน้านี้ นี่พี่ มาผิด สัญญา กับเมีย เพียง5 นาที ตุ้มง ตุ้มง แม่กาวินทิ้งพวกเราไปแล้วลูกตุ้มง ตุ้มงไม่ต้องร้องไห้นะลูก พ่อเดินชัยเนี่ยนะลูก พ่อจะเป็นคนไปตามแม่กาวิน กลับมาหาตุ้มงเองลูกกาวิน รอพี่ก่อนกาวิน
พ่อจ๋า พ่อไปไหนไม่ได้ตอนนี้พ่อกำลังตกอยู่ในอันตรายตอนที่หนูตามหาแม่หนูก็ตามหาพ่อด้วยนะหนูเดินไปที่กองค่ายหนูก็นึกว่าเป็นกองค่ายของพ่อหนูก็เดินเข้าไปได้ยินคนที่ชื่ออินทปัจลาตองคุยกันมันบอกว่าคืนนี้ยามสองอ่ะจะเอาทหารล้อมเรากองค่ายของพ่อเอาไว้แล้วก็ทหารยิงธนูเพลิงใส่กองค่ายของพ่อพอทหารของพ่อหนีตายออกไปมาได้ทหารของมันอ่ะฆ่าทหารพ่อให้ตาย แล้วมันบอกว่าพ่อโดยเฉพาะพ่อเป็นคนหนังเหนียวฟันแทงไม่เข้ามันบอกว่าจะจับพ่อจะขึ้นตะแลงแกงและเอาเหล็กเผาไฟร้อนๆสวนทวารพ่อให้ตายเลย
ไอ้หนูและไอ้พวกนั้นอ่ะมันได้พูดถึงลุงโขงไหมลูก
พูดค่ะ
มันพูดด้วย
ใช่
มันพูดว่าอะไร
มันบอกว่าลุงโขงไม่ต้องเอาเหล็กเผาไฟร้อนๆหรอกแค่สั่งข้าวโพดลุงโขงก็ตายแล้ว
เออ